สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวรอบโลกกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้มากัน สี่ คนนะครับ ผมทรงพจน์สุภาผล คุณรัตพลอ่อนสนิท คุณจำเริญตันสมบุญ และคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยครับ วันนี้ข่าวแรกที่จะมาคุยกันก็เป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นะครับ นอกจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่ง มีทั้งเรื่องของในอเมริกาเองนะครับ แล้วก็เรื่องที่อินเดียด้วย วันนี้คุณรัตพลมีรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดเชิญครับ
ครับ เริ่มต้นที่สหรัฐกันก่อนนะครับ เป็นเรื่องของสายพันธุ์เดลต้าครับคุณทรงพจน์ คือศูนย์ ซี ดี ซี ของสหรัฐเนี่ยยืนยันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเป็นสัดส่วนที่มากที่สุดของผู้ติดเชื้อใหม่ในอเมริกานะครับ โดยผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ร้อยละ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ร้อยละ แปดสิบสาม เนี่ยคือ เอ่อติดจากสายพันธุ์เดลต้านะครับ ตามรายงานของสำนักข่าว เอ พี แล้วก็รอยเตอร์นะครับ เอ่อผอ.ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคหรือว่า ซี ดี ซี ของสหรัฐเนี่ยเปิดเผยในวันอังคารครับว่าผู้ติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์เดลต้าเนี่ย เอ่อร้อยละแปดสิบสามเนี่ยเอ่อถือว่าพุ่งสูงขึ้นจากระดับร้อยละห้าสิบนะครับในสัปดาห์ก่อน แล้วก็เอ่อเป็นสัปดาห์ก่อนวันชาติสหรัฐนะครับ ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในอเมริกานั้นเนี่ยอยู่ที่เฉลี่ย สองร้อยสามสิบเก้า รายต่อวันในช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับ เพิ่มขึ้นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ผอ.ของ ซี ดี ซี ซึ่งก็คือแพทย์หญิงโรเชล วาเลนสกี้เนี่ยบอกว่าหนทางที่ดีที่สุดในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดกลายพันธุ์ก็คือการป้องกันการระบาดให้เข้มข้นด้วยวัคซีนที่มีประสิทธิภาพนะครับ โดยเธอบอกว่าวัคซีนนั้นเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ ขณะที่นายแพทย์แอนโทนี ฟาวชีนะครับเป็นผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อแห่งชาติของสหรัฐนั้นกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าทาง ซี ดี ซี นั้นอยู่ระหว่างการรวบรวมการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนบูสเตอร์นะครับที่จะนำมาใช้ในการเพิ่มภูมิคุ้มกันของชาวอเมริกันครับ อีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมต่อไปเลยนะคุณทรงพจน์
ครับเชิญเลยครับ
เป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้เสียชีวิต จากโควิด สิบเก้า ในประเทศอินเดียนะครับ งานวิจัยล่าสุดครับพบว่าตัวเลขที่แท้จริงของผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในอินเดียนั้นน่าจะสูงกว่าข้อมูลอย่างเป็นทางการของรัฐบาลรายงานถึง สิบ เท่านะครับ และทำให้วิกฤตการระบาดครั้งนี้เนี่ยน่าจะได้ชื่อว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดของมวลมนุษยชาติครั้งหนึ่งเลยทีเดียวด้วยนะครับ
ครับ
โดยรายงานนี้เป็นรายงานความร่วมมือของหน่วยงาน เอ็น จี โอ ที่ชื่อ Center for Global Development แล้วก็ร่วมทำกับทางมหาวิทยาลัย Harvard นะครับ สำนักข่าว เอ พี บอกว่า ข้อมูลของรายงานฉบับนี้เนี่ยระบุว่ามีความสมบูรณ์ที่มีข้อมูลที่มีความสมบูรณ์นะครับว่าผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คนในอินเดียนั้นน่าจะต่ำกว่าความเป็นจริงอย่างมากนะครับและรัฐบาลกรุงนิวเดลีนั้นยังคงปฏิเสธนะครับความกังวลดังกล่าวพร้อมบอกว่าเป็นการพูดเกินจริงแล้วก็เป็นการให้ข้อมูลที่ทำให้ประชาชนเข้าใจผิดนะครับรายงานฉบับนี้นะครับ ได้รับการเปิดเผยออกมาในวันอังคารนะครับแล้วก็ประเมินตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในอินเดียว่าน่าจะอยู่ระหว่าง สาม ล้านถึง สี่ล้านเจ็ดแสน คนนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ถึงเดือนมิถุนายนปีนี้นะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวในอินเดียแล้วก็สหรัฐที่นำมาฝากวันนี้ครับคุณสมพศ
ครับผมเป็นสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับในสองประเทศหลักๆเลยก็คืออเมริกากับอินเดียนี่เองมาต่อกันที่เรื่องของการแข่งขันของบรรดา มหา เศรษฐี บนสนามการค้าแล้วยังแข่งกันบนอวกาศด้วยนะครับล่าสุดเจฟเบโซสซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งทั้ง Amazon ผู้ก่อตั้งบริษัท Blue Origin ก็เป็นมหาเศรษฐีคนที่สองนะครับที่พิชิตภารกิจท่องอวกาศโดยใช้ยานที่ชื่อว่า New Shepard ของ Blue Origin นะครับซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีด้านอวกาศที่เขาก่อตั้งมาเอง ขึ้นไปบนอวกาศได้เป็นผลสำเร็จนะครับเมื่อวันอังคารตามเวลาในสหรัฐแม้ว่าจะตามหลังมหาเศรษฐีชาวอังกฤษริชาร์ดแบรนสันผู้ก่อตั้งบริษัท Virgin Galactic ไปไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะฮะ เจฟเบโซสกลับสู่พื้นโลกอย่างปลอดภัยหลังจากที่ขึ้นไปลอยอยู่ในอวกาศประมาณสิบนาทีในวันอังคารแล้วก็กลับมาสู่พื้นโลกนะครับการเดินทางครั้งนี้เจฟเบโซสไม่ได้ไปคนเดียวครับ มีมาร์คเบโซสน้องชายแท้ๆไปด้วยอีกหนึ่งคนแล้วก็มีเพื่อนร่วมเดินทางอีกสองคนนะครับสองคนนี้น่าสนใจมากคนแรกชื่อว่าแมรี่วอลลี่วอลเลสฟังก์นะครับเป็นผู้บุกเบิกด้านการบินและอวกาศหญิงวัยแปดสิบสองปีอีกคนนะครับชื่อโอลิเวอร์เดเมนวัยสิบแปดปีทั้งสองคนก็เลยสร้างประวัติศาสตร์ในฐานะผู้เป็นคนอายุมากที่สุดแล้วก็น้อยที่สุดที่ได้เดินทางขึ้นไปในอวกาศด้วยนะครับ คุณแมรี่วอลลี่วอลเลสฟังก์ผู้นี้นะครับเป็นหนึ่งในสตรีกลุ่มแรกที่เข้าร่วมโครงการ Mercury สิบสาม ที่ฝึกฝนให้ผู้หญิงพร้อมสำหรับการเดินทางท่องอวกาศในอดีตนานมาแล้วนะครับหลายสิบปีแต่ว่าในที่สุดแล้วไม่มีใครในกลุ่มนั้นที่สามารถได้เดินทางไปในอวกาศได้ก็เลยเจฟเบโซสเลยดึงตัวเธอมาเพื่อที่จะร่วมเดินทางในครั้งนี้เพื่อสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันอีกคนคือหนุ่มน้อยเดเมนวัยสิบแปดปีต้องบอกว่าจับพลัดจับผลูนะครับเพราะว่า เขาพ่อของเขาเนี่ยประมูลชนะนะฮะประมูลชนะเป็นคนที่สองที่จะได้เดินทางไปกับเจฟเบโซส ผู้ชนะคนแรกเนี่ยชนะประมูลยี่สิบแปดล้านดอลลาร์แต่ไม่ยอมเดินทางถอนตัวไป พ่อเลยได้ชนะแทนแล้วก็ให้ลูกชายอายุสิบแปดเดินทางไปแทนด้วยนะฮะก็บอกว่าจะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ในฐานะของคนอายุน้อยที่สุดที่ได้เดินทางไปในอวกาศนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของ ยานอวกาศสองลำสองลำนี้ก็คือของเจฟเบโซสนะฮะกับของริชาร์ดแบรนสันของเจฟเบโซสเนี่ยลักษณะการเดินทางคือจะเดินทางขึ้นไปตรงๆนะฮะแล้วก็ พอถึง ในระดับหนึ่งร้อยกิโลเมตรเหนือพื้นโลกเขาก็จะปล่อยยานส่วนล่างลงมาแล้วก็กลับลงมา ตั้งตรงบนบนจุดที่ส่งยานขึ้นไปนะฮะก็ถือว่าเป็นการแบบขึ้นไปตรงๆแนวดิ่งแล้วก็ลงมาลงจอดแนวดิ่งเหมือนกัน แต่ว่าของริชาร์ดแบรนสันนี่เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับริชาร์ดแบรนสันยานของเขาจะเป็นยานแบบลักษณะคล้ายๆเครื่องบินสองลำต่อกันนะครับพอลอยขึ้นไปในบนนอกโลกในระดับแปดสิบห้ากิโลเมตรเหนือพื้นโลกซึ่งซึ่งต่ำกว่าของเจฟเบโซสนะฮะ ยานแม่ก็จะปล่อยเครื่องบินที่เป็นยานลูกเนี่ยลอยอยู่ในในระยะเวลา สิบถึงยี่สิบนาทีแล้วก็ค่อยๆล่อนลงมาจอดเหมือนเครื่องบินนะฮะก็คือไม่ใช่แนวดิ่งแต่ว่าเป็นลงมาจอดแบบแนวนอนอันนี้เป็นการแข่งขันของมหาเศรษฐีสองคนแล้วอีกไม่นานนะฮะมหาเศรษฐีอีกคนหนึ่งนะฮะก็ก็ อีลอน มัสก์ก็จะ ร่วมวงด้วยนะฮะเพราะว่าจะส่งยานขึ้นไปบนอวกาศเหมือนกันนะฮะเป็นของเล่นใหม่ของมหาเศรษฐีว่าอย่างนั้นแล้วกันนะฮะ อ่ะต่อไปเป็นเรื่องของ อ่าการใช้สปายแวร์บ้างนะครับคุณจำเริญตันสมบูรณ์จะมีเรื่องของการใช้สปายแวร์ของอิสราเอลที่บอกว่าเป็นอันตรายต่อสิทธิพื้นฐานทางประชาธิปไตยและล่าสุดทางข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชน ของสหประชาชาติก็ออกมาเตือนเรื่องนี้ด้วยเชิญครับคุณจำเริญ
เมื่อวานเราพูดกันถึง ransomware นะครับ เป็นซอฟต์แวร์เข้าไปยึด ระบบคอมพิวเตอร์เรียกค่าไถ่วันนี้จะมีอีก ware หนึ่งคือ spyware spyware จะเป็น spyware ที่เข้าไปเป็นเจาะล้วงไม่ไม่ใช่เจาะล้วงไปสอดแนม เป็นเหมือนกับเป็นสปายแวร์จารกรรมนะครับ เข้าไปในโทรศัพท์มือถือ แล้วชื่อของสปายแวร์อันเนี้ยชื่อ Pegasus ซึ่งชื่อนี้อาจจะคุ้นหูถ้าคนที่ชอบตำนานเนี่ยเป็นชื่อของเทพเจ้ากรีกนะครับ เป็นม้าแล้วก็มีปีกนะครับ แต่ว่าการเนี้ยมันเป็นชื่อของสปายแวร์ ที่ มีรายงานในในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเข้าไป แทรกซึมอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเป้าหมาย ซึ่งเป็นคนเนี่ยอยู่ในหลายประเทศทั่วโลกเลยทั้งผู้สื่อข่าวนักรณรงค์ด้านสิทธิมนุษยชน ผู้นำพรรคฝ่ายค้านผู้เห็นต่างจากรัฐบาล แล้วก็เป็นผลผลิตสปายแวร์ชื่อ Pegasus เนี่ยเป็นผลผลิตของบริษัทด้านความมั่นคงชื่อ เอ็น เอส โอ ของ เอ็น เอส โอ Group ของอิสราเอลอ่ะท้ายความเท้าความนิดหนึ่งเรื่องราวเนี่ยมันถูกเปิดเผยมายังไง รายงานการ ตรวจสอบเชิงสืบสวนสอบสวนของสองหน่วยงาน Amnesty International องค์การนิรโทษกรรมสากล กับองค์กรด้านสื่อมวลชนของฝรั่งเศสชื่อ Forbidden Stories เผยแพร่เรื่องนี้แล้วก็บอกว่าพบว่าอาจจะมีการใช้สปายแวร์ตัวนี้ เพื่อการสอดแนมเนี่ยในโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นเป้าหมายเนี่ยกว่า ห้าหมื่น เลขหมายทั่วโลก และอย่างที่ผมบอกว่าคนที่ตกเป็นเป้าหมายเนี่ย มีทั้งผู้สื่อข่าวนักรณรงค์ด้านประชาธิปไตยผู้เห็นต่างจากรัฐบาลทั่วๆไปเลยนะครับ โดย อาจจะรวมถึงผู้นำในบางประเทศด้วย อย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่น เม็กซิโกเนี่ยตามรายงานบอกว่าเป็นประเทศที่มี หมายเลขโทรศัพท์ที่ตกเป็นเป้ามากที่สุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน เลขหมาย แล้วกลุ่มคนที่อยู่ในรายงานที่ว่าตกเป็นเป้าหมายเนี่ยก็คือ ประธานาธิบดีโลเปสโอบราดอร์ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเป็นนักการเมืองฝ่ายค้าน แล้วก็บุคคลอีกห้าสิบคนที่ใกล้ชิดกับเขางั้นเนี่ยขอบข่ายของการที่สปายแวร์เนี่ยเข้าไปแทรกตัวอยู่ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยไม่ได้อยู่เฉพาะคนที่เป็นผู้นำนักทำกิจกรรมแต่เป็นคนรอบตัวด้วย แล้วเรื่องตามรายงานเนี่ยเรื่องที่น่าสังเกตก็คือว่าซอฟต์แวร์เนี่ย เมื่อมันแทรกตัวเข้าไปในโทรศัพท์เนี่ยมันจะเข้าไปยึดการทำงานของไมโครโฟนกับกล้อง ของโทรศัพท์มือถือโดยที่คนใช้ไม่รู้ตัว งั้นเนี่ยก็ถึงได้ว่ากันว่ามันเป็นซอฟต์แวร์การสอดแนมนะครับซึ่งทางบริษัทด้านความมั่นคงของอิสราเอลก็ก็บอกว่าเขาทำมาเพื่อขายกับหน่วยงานของรัฐ ในการติดตามความเคลื่อนไหวของอาชญากรและผู้ก่อการร้ายตอนนี้ไม่มีใครรู้นะครับว่าเรื่องนี้มันเกิดมายาวนานแค่ไหนแล้วมันมีการใช้แทรกซึมเข้าไปในโทรศัพท์มือถือหรือว่าของเป้าหมายเนี่ยที่เป็นคนกลุ่มอื่นๆเนี่ยโดยใครหรืออย่างไรนะครับนั่นก็เป็นนั่นก็เป็นรายงานซึ่งตามรายงานก็บอกว่า เม็กซิโกเนี่ยเป็นประเทศที่มีคนหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ตกเป็นเป้าหมายมากที่สุดคือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เลขหมายรองลงไปก็เป็นประเทศในตะวันออกกลางคือในซาอุดิอาระเบียซึ่งก็เข้าใจว่าใช้ในการติดตามผู้นำฝ่ายค้านนะครับ มีรายงานด้วยว่า เอ พี รายงานบอกว่าคู่หมั้นของจามาล คาชอกกี้ นักเขียนคอลัมน์ของ Washington Post ซึ่งถูกรายงานบอกว่าถูกสังหารที่สถานกงสุลของซาอุดิอาระเบียที่อิสตันบูลคู่หมั้นของเธอคู่หมั้นของเขาเนี่ยก็พบว่าโทรศัพท์มือถือของเธอเนี่ยถูกสปายแวร์เนี่ยเข้าไปแทรกซึมด้วย Amnesty International รายงานบอกว่า สปายแวร์ตัวนี้ร้ายมากสามารถทลายแนวต้านด้านการรักษาความปลอดภัยของ iPhone ซึ่ง iPhone เนี่ยว่ากันว่ามีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีมากดีมากกว่าระบบอื่นเนี่ย ทลายแนวต้านการรักษาความปลอดภัยของระบบปฏิบัติการ iOS รุ่นล่าสุดได้แล้วก็เข้าไปยึดกลุ่มการทำงานของกล้องกับโทรศัพท์มือถือได้เอ่อก็กล้องกับไมโครโฟนของโทรศัพท์มือถือได้ เรื่องนี้ก็เลยทำให้มิเชล แบชเลตข้าหลวงใหญ่ด้านสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติก็ออกมาเตือนบอกว่าถ้าข่าวเรื่องนี้เป็นความจริงนะครับการใช้เทคโนโลยีเพื่อสอดแนมไปในทางที่ผิดเนี่ยจะเป็นการทำลายสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษยชนของมนุษยชาติบ่อนทำลายสังคมประชาธิปไตย โฆษกของหน่วยงานนี้บอกว่า เรื่องนี้อาจจะเป็นแค่ส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งข้อเท็จจริงเนี่ยอาจจะมีมากมายกว่านี้แล้วดูเหมือนว่าเป้าหมายเนี่ยมันจะมีมากกว่า ที่เป็นผู้ก่อการร้ายหรืออาชญากรเพราะว่าผู้สื่อข่าวหรือว่าคนทั่วๆไปที่ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายก็ตกเป็นเป้าเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นเป็นรายงานที่ที่ออกมาซึ่งทาง เอ็น เอส โอ Group บริษัทด้านความมั่นคงของอิสราเอลก็ออกมาปฏิเสธบอกว่าเขาขายให้กับหน่วยงานของรัฐเท่านั้นเอง รัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลก็มีคำแถลงกระทรวงกลาโหมอิสราเอลก็มีคำแถลงบอกว่าการอนุมัติขายผลิตภัณฑ์ดังกล่าวของบริษัทเนี่ยให้กับต่างชาติเนี่ยจะทำด้วยเหตุผลด้านยุทธศาสตร์และความมั่นคงเท่านั้น แต่ก็มีรายงานว่า เอ็น เอส โอ Group บริษัทของอิสราเอลที่ว่าเนี่ยถูกฟ้องร้อง หลายคดีทั้งในอิสราเอลแล้วก็ในไซปรัสครับคุณสมภพครับ
ขอบคุณครับคุณจำเริญครับก็เป็นเรื่องราวของเทคโนโลยีสปายแวร์นะฮะส่งผลกระทบถึงสิทธิมนุษยชนด้วยนะฮะอ่ะไปกันต่อนะครับคราวนี้ไปที่เรื่องของการศึกษาบ้างนะครับในช่วงที่เด็กนักเรียนส่วนใหญ่เรียนออนไลน์เนี่ยนะฮะก็มีการปรับเปลี่ยนโรงเรียนเด็กนักเรียนในอเมริกาจากที่เรียนโรงเรียนรัฐบาลก็ไปเรียนโรงเรียนเอกชนกันมากขึ้นเพราะว่าโรงเรียนเอกชนไม่มีข้อบังคับว่าต้องเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คราวนี้พอจะกลับมาเปิดโรงเรียนอีกครั้งในเดือนกันยายนคือในช่วงฤดูใบไม้ร่วง โรงเรียนรัฐบาลในสหรัฐก็มีความหวังใช่ไหมครับคุณคมสันมีความหวังที่จะดึงนักเรียนให้กลับสู่ห้องเรียนเชิญครับเรื่องนี้คุณคมสัน
ครับคุณทรงพจน์ครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคุณผู้ชมของเราโดยเฉพาะผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่รู้สึกกันยังไงนะครับกับการเรียนหนังสือแบบออนไลน์ของเด็กๆยุคนี้ครับที่ผ่านมาเรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่บีบบังคับให้นักเรียนจำเป็นจะต้องเรียนแบบออนไลน์กันมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าวิธีการเรียนแบบนี้ครับพ่อแม่ในประเทศสหรัฐบางครอบครัวไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ สำนักข่าว เอ พี ครับมีการไปพูดคุยกับครอบครัวหนึ่งในรัฐแมริแลนด์ครับให้เลือกครับระหว่างโรงเรียนของรัฐที่สอนแบบออนไลน์กับโรงเรียนเอกชนที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่านะครับแต่ว่าสอนในชั้นเรียนจริงๆ ปรากฏว่าครอบครัวที่สื่อนี้ไปคุยด้วยครับตัดสินใจยอมย้ายลูกของเขานะครับไปเรียนในโรงเรียนเอกชนเพื่อที่จะได้เข้าชั้นเรียนจริงๆเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับเพราะว่าการตัดสินใจแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครอบครัวเดียวที่สำคัญครับยังส่งผลในอีกหลากหลายมิติในแวดวงการศึกษา มีการไปเก็บข้อมูลร่วมกันนะครับของสำนักข่าว เอ พี และก็องค์กรที่ชื่อว่า Chalkbeat ครับเป็นองค์กรด้านการศึกษาที่ไม่แสวงหาผลกำไรในประเทศสหรัฐ เขารายงานบอกว่ามีการไหลออกของจำนวนนักเรียนจากโรงเรียนรัฐบาลครับตอนนี้โรงเรียนต่างๆของรัฐครับก็ยังถือว่าโอเคอยู่ โอเคในแง่งบประมาณครับเพราะว่ายังได้รับเงินช่วยเหลือจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า แต่ในระยะยาวครับถ้าเกิดตัวเลขดังกล่าวนะครับของโรงเรียนในรัฐบาลยังนักเรียนยังไหลออกอยู่แล้วก็ยังไม่ฟื้นตัวอันนี้น่ากังวลนะครับเพราะว่างบประมาณที่จะได้รับการจัดสรรก็จะหดตัวตามไปด้วย ในการศึกษาชิ้นนี้ครับยังมีข้อมูลด้านเชื้อชาติที่น่าสนใจครับเขาบอกว่านักเรียนที่มาจากครอบครัวชาวอเมริกันผิวขาวมีความสนใจที่จะเลือกเรียนแบบชั้นเรียนจริงๆมากกว่าการเรียนแบบออนไลน์ ส่วนนักเรียนนะครับชาวลาตินอเมริกาครับมีจำนวนการสมัครเรียนลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฟังดูเหมือนไม่เยอะนะครับแต่ว่าปกตินักเรียนกลุ่มนี้จะมีอัตราการเติบโตที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด เขาก็มองผ่านตัวเลขนี้ครับแล้วก็วิเคราะห์กันว่าหน้าที่เป็นผลพวงครับมาจากภาวะโรคระบาดที่ครอบครัวชาวลาตินอเมริกาจะต้องเจอครับทั้งเรื่องของการว่างงานอาการป่วยรวมถึงคนในครอบครัวเสียชีวิตในอัตราที่ค่อนข้างสูงครับก็เลยส่งผลให้จำนวนการสมัครเรียนของนักเรียนกลุ่มนี้ลดน้อยลง คำถามก็คือแล้วโรงเรียนภาครัฐจะทำยังไงต่อไปครับถึงจะสามารถพลิกสถานการณ์นี้ให้ได้ให้กลับมาสำเร็จ ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัย New York University ครับหรือว่า เอ็น วาย ยู ท่านนี้ชื่อว่าริชาร์ดเวลช์เขาก็บอกตรงๆครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะจะให้โรงเรียนนะฮะโทรไปหาครอบครัวที่เขาตัดสินใจย้ายลูกหลานออกไปแล้วมันไม่ง่ายนะครับที่จะทำให้เขาเปลี่ยนใจ ต้องนึกภาพตามแบบนี้ครับการเปลี่ยนโรงเรียนของเด็กครับแต่ละทีก็มีปัจจัยให้ต้องขบคิดตั้งแต่เรื่องเล็กๆครับอย่างเช่นลูกจะมีเพื่อนที่โรงเรียนใหม่แล้วหรือยัง รวมถึงความไม่แน่นอนนะครับว่าโรงเรียนของรัฐจะกลับมาสอนออนไลน์อีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะศาสตราจารย์ท่านนี้ก็เลยให้คำแนะนำกว้างๆครับว่าถ้าเกิดโรงเรียนอยากจะดึงนักเรียนจากครอบครัวคนผิวขาวจะต้องเน้นครับว่าจะทำการเรียนการสอนในชั้นเรียนจริงๆให้คำมั่นสัญญาที่ชัดเจน ส่วนถ้าเกิดอยากจะดึงนักเรียนในกลุ่มผิวดำหรือว่ากลุ่มลาตินอเมริกาครับจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่กลุ่มนี้มั่นใจในมาตรการเรื่องความปลอดภัยในทุกๆด้าน สุดท้ายครับในรายงานดังกล่าวก็จะมีอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับเราอาจจะคิดว่าคงมีแต่ครอบครัวที่มีอันจะกินใช่ไหมครับถึงจะย้ายลูกหลานไปเรียนในโรงเรียนเอกชนแต่จากข้อมูลที่มีการไปรวบรวมมาจาก สามสิบห้า รัฐครับทั่วประเทศสหรัฐพบครับว่าครอบครัวที่ยากจนก็ตัดสินใจย้ายเด็กนะฮะไปเรียนในโรงเรียนเอกชนจำนวนไม่น้อยในช่วงที่ผ่านมาครับคุณสมพศครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากของคุณพ่อคุณแม่นะครับในช่วงของการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบไปทุกๆด้านรวมถึงในด้านการศึกษาด้วย แน่นอนนะฮะมาส่งท้ายกันวันนี้ผลกระทบของโควิดเหมือนกันแต่เป็นเรื่องของผลกระทบต่อการออกกำลังกายของเราๆทั้งท่านนะฮะเดี๋ยวผมถามก่อนว่า คุณจำเริญคุณรัตพลคุณคมสันเนี่ยแน่นอนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วเวลาไปออกกำลังกายชอบฟังเพลงแบบเร็วหรือช้าอ่ะคุณจำเริญก่อน
<laughs> ไม่ฟังครับ
เอาจริงเหรอ
<laughs> หนักพกพกอะไรไปคือลำพังไม่พกอะไรไปก็จะวิ่งไม่ไหวอยู่แล้วเพราะงั้นยิ่งไม่พกอะไรใหญ่เลย
คุณรัตพลชอบฟังแบบไหน
ก็ผมผมมี playlist ของผมนะก็ปนๆกันไปมีเพลงไทยมั่งฝรั่งบ้างแต่ว่าส่วนมากเนี่ยจะเป็นจังหวะคึกคักคุณสมพศ
เอาจังหวะเร็วหน่อยใช่ไหมโอเคแล้วคุณคมสันคุณคมสัน
อืม
ผมเลือกที่จะฟังเพลงเร็วครับเพื่อที่จะดึงความสนใจออกจากความเหนื่อยฮะ
อ๋อ โอเค
ครับผม
คุณรัตพลกับคุณคมสันยังโชคดีนะฮะเพราะว่าออกกำลังกายอยู่ที่อเมริกาถ้าไปอยู่ในเกาหลีใต้ตอนนี้คืออาจจะต้องเปลี่ยนเพลงที่ที่ฟังเวลาออกกำลังกายเพราะว่าทางการเกาหลีใต้เขาบอกว่าห้ามฟังเพลงเร็วนะฮะเวลาออกกำลังกายอ่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าเหตุผลเพราะอะไร บอกว่ายิมต่างๆตอนนี้เนี่ยห้ามเปิดเพลงเร็วเกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบีตต่อหนึ่งนาทีอันนี้ผมไม่รู้นะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบีตเนี่ยเร็วแค่ไหนเขามีเหตุผลนะครับเขาบอกว่า จังหวะดนตรีที่เร็วเกินไปจะทำให้ผู้ออกกำลังกายเนี่ยหอบหายใจถี่ขึ้นคือเร่งจังหวะของตัวเองทำให้หอบหายใจถี่เพราะหลังหลังจากนั้นก็จะแบบว่าหายใจก็อาจจะทำให้เชื้อไวรัสถ้าเกิดว่าติดเชื้อก็จะแพร่กระจายได้เร็วขึ้นหรือมีเหงื่อออกมากเกินไปก็อาจจะเหงื่อกระเด็นไปโดนคนข้างๆอะไรอย่างนี้นะฮะก็เลยมีมาตรการบอกว่า ยิมห้ามเปิดเพลงเร็วนะฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีมาตรการฮะอย่างอื่นคือห้ามวิ่งบนเทรดมิลด้วยความเร็วเกินหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยด้วยเหตุผลเดียวกันนะฮะห้ามเล่นปิงปองเกินสองคนอันนี้แน่นอนก็เพราะว่าสี่คนอาจจะใกล้ชิดกันมากเกินไป ห้ามอาบน้ำในโรงยิมนะฮะแล้วก็มาตรการอื่นๆแน่นอนว่าบรรดานักการเมืองฝ่ายค้านแล้วก็เจ้าของยิมต่างๆก็ออกมาโวยวายบอกว่ามาตรการนี้เป็นเรื่องไร้สาระนะฮะไม่ได้ผลแล้วก็ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความจริงนะฮะมีตัวอย่างของเจ้าของยิมคนหนึ่งเขาชื่อว่าคุณกางฮิมเฮียนกูนะฮะอยู่ ในกรุงโซลบอกว่า คำถามมากมายเกิดมาจากมาตรการนี้นะฮะ เปิดเพลงช้าจะช่วยควบคุมโควิดได้ยังไงนะฮะอันนี้อันนี้เขาตั้งคำถามไปที่รัฐบาลเลยแล้วก็ ในขณะที่ผู้ใช้ยิมส่วนใหญ่เนี่ยสวมหูฟังนะครับแล้วก็ฟังเพลงจากอุปกรณ์ของตัวเองมือถือเนี่ยแล้วเขาจะไปควบคุมคนที่มาใช้ยิมไม่ให้ฟังเพลงเร็วอย่างนั้นได้ยังไงนะฮะอันนี้ก็เป็นคำถาม แต่ว่าถ้าถามว่าต้องทำตามไหมคุณกางก็พยักหน้าบอกว่าต้องทำตามเพราะว่าไม่อยากถูกปิดอีกแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ถูกปิดมานานแล้วนะฮะ ก็ มายกตัวอย่างให้ฟังเพราะว่าก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่รัฐบาลหลายๆประเทศตอนนี้พยายามนำมาใช้มากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็น รัฐบาลอเมริกาเองรัฐบาลไทยด้วยว่ามาตรการต่างๆที่นำมาใช้เพื่อควบคุมการระบาดเนี่ยบางทีเนี่ยไปไกลเกินไปหรือเปล่าอันนี้อาจจะต้องตั้งคำถามด้วยนะครับก็ส่งท้ายกันในวันนี้ ลากันไปก่อนนะครับแล้วก็ติดตามเราได้ใหม่ทุกวันเวลาเดิมนะครับ ก็วันนี้ลาไปเลยผมทรงพจน์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ